สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อนายประเสริฐพรอ่อนช้อย ระดับปวส1แผนกไฟฟ้ากำลังจากวิทยาลัยเทคนิคหนองบัวลำภูครับ
สวัสดีครับ ผมนายวิรชัยปราโมทอยู่แผนกไฟฟ้ากำลังครับ ระดับชั้น ปวช 3 วิทยาลัยเทคนิคหนองบัวลำภูครับ
ครับ วันนี้ครับเราจะมานำเสนอ สิ่งประดิษฐ์ประเภทที่1ครับ ด้านนวัตกรรมซอฟต์แวร์ และระบบสมองกลฝังตัวครับ โดยตัวแอปพลิเคชันของเราครับ ชื่อว่า app Stand by Fam เวอร์ชัน1.0 นะครับ โดยแอปพลิเคชันของเรานะครับ ก็แปลได้ตามตัวนะครับ Stand by Fam นะครับ Fam ก็มาจาก Family นะครับ Stand ก็เตรียมพร้อมนะครับ Stand by Fam ก็คือครอบครัวที่เตรียมพร้อมนะครับ โดยแอปพลิเคชันของเรานะครับ จะทำเพื่อวิทยาลัยเทคนิคหนองบัวลำภูโดยเฉพาะนะครับ โดยแอปพลิเคชันของเรานะครับ จะเป็นตัวสีฟ้าแบบนี้นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ แอปพลิเคชันของเรานะครับ ก็จะมีรายชื่อคุณครู และก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ของคุณครูที่ปรึกษา ผู้บริหารนะครับ ของวิทยาลัยเทคนิคหนองบัวลำภูครับ ครับ โดยแอปพลิเคชันของเรานะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีรูปภาพและชื่อคุณครูต่างๆนะครับ ในวิทยาลัยเทคนิคหนองบัวลำภูนะครับ ก็มีชื่อเบอร์โทรนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ท่านอาจารย์มานิตนนทดีนะครับ ทำหน้าที่เป็นหัวหน้างานกิจกรรมนักเรียนนักศึกษานะครับ ก็มีชื่อเบอร์โทรและก็รูปภาพของท่านนะครับ ซึ่งท่านอาจารย์มานิตนะครับทำหน้าที่เป็นหัวหน้างานกิจกรรมนักเรียนนักศึกษานะครับ ก็จะทำงานเกี่ยวกับกิจกรรมพิเศษต่างๆ อย่างเช่น งานไหว้ครู งานกิจกรรมในวันพิเศษ เช่น วันภาษาไทยอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งท่านอาจารย์มานิตครับเป็นหัวหน้างานที่สามารถติดต่อด้านงานกิจกรรมของนักเรียนนะครับ ว่านักเรียนคนนี้ผ่านกิจกรรมหรือไม่ และก็สามารถติดต่อด้านการแก้ผลกิจกรรมได้นะครับ และ แอปพลิเคชันของเราครับก็ยังสามารถ ค้นหาได้ด้วยนะครับ ว่าเราต้องการจะค้นหาท่านไหน อย่างนี้ครับ ท่านอาจารย์ ชัยนาทนะครับ ท่านอาจารย์ชัยนาทนะครับ เป็นหัวหน้างานปกครองนะครับ ซึ่งจะรับผิดชอบด้วยการงานปกครองนะครับ ในวิทยาลัยเทคนิคหนองบัวลำภูนะครับ ซึ่งท่านรับผิดชอบด้านอย่างเช่น การทะเลาะวิวาทเรื่องยาเสพติดนะครับ ท่านก็จะรับผิดชอบในเรื่องนี้นะครับ ซึ่งถ้าผู้ปกครองท่านไหนอยากทราบว่านักเรียนนักศึกษาได้มีปัญหาในเรื่องนี้ไหม ก็สามารถโทรมาติดต่อที่ท่านอาจารย์ชัยนาทได้นะครับ ครับ แล้วก็ แอปพลิเคชันของเราครับ ก็มีคุณครู ทุกคนเลยนะครับ ซึ่งจะง่ายต่อการติดต่อสื่อสารนะครับ ของนักเรียนและก็ผู้ปกครองครับ ที่อยากติดต่อสื่อสารของคุณครูในวิทยาลัยเทคนิคหนองบัวลำภูครับครับ
แอปตัวนี้สร้างขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องการ ติดต่อสื่อสารระหว่าง ผู้ปกครองและ ครูอาจารย์แต่ละท่านนะครับ ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารครูแต่ละท่านนะครับ ที่พี่ปวสได้กล่าวไปว่าแอปตัวนี้นะครับมี เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ชื่อของคุณครูแต่ละท่านนะครับ ในเรื่องของ การติดต่อสื่อสารของผู้ปกครองนะครับ ผมก็จะ ยกตัวอย่างมา 2 หัวข้อนะครับ ข้อ 1 ก็ เรื่องของการมาสายหรือว่าการมาเรียนของนักเรียนนะครับ ผู้ปกครองอยากจะ ติดต่อสอบถามว่าลูกหลานของตัวเอง ได้มา เข้าแถวได้ขาดไหม ได้มาเรียนตามที่ ได้บอกผู้ปกครองไว้ไหม นะผู้ปกครองก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้ นะครับ และในเรื่อง ข้อที่2นะครับ ในเรื่องของการ เข้าเรียนนะครับ ว่า นักเรียนของตัวเองได้ มีการติดขอรอ ติดมศ ไหม ลูกหลานของตัวเองได้ มีงานหรือว่าอะไรที่ตกค้างไว้ไหมนะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับ
ครับแล้วก็พวกเราก็จบการนำเสนอ สิ่งประดิษฐ์ประเภทที่ 1 ด้านนวัตกรรม ซอฟต์แวร์ และ ระบบสมองกลฝังตัวไว้เพียงเท่านี้ครับพวกเราขอลาสวัสดีครับ